คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่นางเอกสาวมินพีชญานะคะที่ได้ออกมาเปิดใจหลังปิดฉากรัก 5 ปีกับอดีตแฟนหนุ่มนักธุรกิจโอ๊ตพิทักษ์มาได้ 5 เดือนแล้วค่ะซึ่งเธอก็ยอมรับเลยนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะไม่มีโอกาสรีเทิร์นรักกันแน่นอนค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวลือนะคะว่านางเอกสาวมินพีชญาได้เลิกรากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจโอ๊ตพิทักษ์ที่คบหาดูใจกันมาได้ 5 ปี ซึ่งก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะคลุมเครือนะคะเงียบหายไปจากโซเชียลอยู่พักใหญ่จนกระทั่งต่างฝ่ายต่างออกมาเปลี่ยนสถานะขึ้น status โสดแบบชัดเจนไปไม่นานค่ะล่าสุดนะคะมินพีชญาก็ออกมาเปิดใจยอมรับว่าได้เลิกกับแฟนหนุ่มโอ๊ตพิทักษ์ได้ 5 เดือนแล้วเหตุผลเพราะว่าไปด้วยกันไม่ได้ทั้งที่พยายามจะปรับเปลี่ยนทบทวนมาหลายครั้งแล้วก็ตามนะคะส่วนตัวก็ยังติดต่อพูดคุยกันอยู่เนื่องจากมีธุรกิจที่ยังต้องทำร่วมกันยอมรับว่าทำใจยากแต่ว่าสภาพจิตใจตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะไม่เสียดายเวลาตลอด 5 ปีที่คบกันมาเพราะว่าดีกว่าดันทุรังคบกันต่อไปยืนยันว่าไม่มีโอกาสกลับไปรีเทิร์นได้เหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็ยังไม่คิดว่ารักครั้งต่อไปจะเป็นยังไงนะคะพร้อมกันนี้มินก็ยังถือโอกาสเคลียร์ชัดเลยว่าพี่โอ๊ตปราโมทเนี่ยไม่ได้ตามจีบเธอนะคะเป็นเพียงพี่ชายร่วมวงการที่น่ารักอีกคนที่เธอได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการของอีกฝ่ายเท่านั้นไปฟังเสียงมินกันเลยค่ะ
มันก็เป็นปกติของความรักเนาะที่แบบมันก็เดินทางมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วก็สุดท้ายมันก็เดินไปด้วยกันไม่ได้แล้วมันก็จบลงแบบมันก็จบแบบสวยงามนะเราทำเต็มที่แล้ว คือตั้งแต่วันแรกแบบจนถึงวันสุดท้าย5 ปีเนี่ยเรากล้าพูดเลยว่าเราเต็มที่มากๆ
แสดงว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้
ไม่ได้ค่ะใช่มินว่ามันสุดละ คือมันผ่านการทบทวนตกผลึกพยายาม หยุดเบรกแล้วพยายามเบรกแล้วพยายามจนแบบ คือนับครั้งไม่ได้อะเสียใจ ธรรมดาเนาะเราก็มนุษย์แบบเกิดเรื่องอย่างเงี้ยมันก็เสียใจแหละช่วงแรกก็อยู่คนเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ครอบครัวก็เริ่มรู้อะไรเงี้ยพี่ชายก็พาไปกินข้าวรับไปกินข้าวอะไรเงี้ยพี่ชายมินก็น่ารักคุณพ่อคุณแม่ก็เป็น3คนแรกที่รู้ค่ะแล้วก็ค่อยๆดูแลสดเราก็ต้องสวยสดเราก็ต้องแซ่บสดเราก็ต้องไม่เศร้า